พระเป็นเจ้าสร้างมนุษย์ให้ต่างเพศและนี่คือของขวัญนะอันนี้เป็นหลักของเราเลยนะ การกำเนิดชีวิตใหม่อันนี้เป็นหลักของเราคาทอลิก เป้าหมายของการมีเพศสัมพันธ์ก็คือการแสดงออกความรักความเป็นหนึ่งเดียวระหว่างสามีภรรยาและการกำเนิดและเลี้ยงบุตร ทำไม ผู้หญิงผู้หญิงแต่งงานกันในโบสถ์ไม่ได้ผู้ชายผู้ชายแต่งงานในโบสถ์ไม่ได้ก็มัน ตอบสนองสองข้อนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจเลยว่าถ้า มีแล้วนะมีแล้วจริงๆด้วยนะครับก็คือมาขอแต่งงานในวัด แต่งไม่ได้เพราะเป้าหมายของการแต่งงานเป็นแบบนี้ นะครับนี่คือ ในพระศาสนาจักรเรานะ พฤติกรรมทางเพศใดๆที่เกิดขึ้นนอกการสมรสอย่างไม่ถูกต้องไม่สามารถบรรลุเป้าหมายสองอย่างนี้ได้ ความสุขจากเพศสัมพันธ์โดยไม่ประสงค์มีบุตรหรือเป้าหมายการเป็นหนึ่งเดียวกันย่อมไม่ถูกต้อง การมีเพศสัมพันธ์เพื่อความสนุกเป็นเหมือนการโกงธรรมชาติ บาปกำเนิดทำให้เราไม่เห็นเป้าหมายนี้หรืออ่อนแอที่จะสู้กับความโน้มเอียงนี้เขายกตัวอย่างบาปต้น7ประการเราเขายกตัวอย่างเรื่องตะกะ ตะกะเนี่ยคืออะไร ร่างกายเราต้องกินเรากินเพื่ออะไรกินเพื่อที่จะได้มีชีวิตอยู่ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามเรากินเพื่อความสนุก นะไม่ได้เป้าหมายเราไม่ได้กินเพื่อที่ร่างกายจะนั่นแล้วกินเพื่อความสนุกนะกินอิ่มแล้วก็ ไปล้วงคออ้วกออกเหมือนชาวโรมัน หรืออะไรทำนองนี้นี่คือมันผิดเป้าหมายและนี่คือบาปต้นมันก็เหมือนกับบาปคือลามก ถ้า เพศสัมพันธ์มีเป็นเพียงเพื่อความสนุก และไม่มีจุดประสงค์นะเพื่อการที่จะให้กำเนิดบุตรมันก็เหมือนกับการที่เรา กินอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วกินเพื่อความสนุกมันผิดเป้าหมาย ครับ และอันนี้สำคัญนะความโน้มเอียงไม่เป็นบาปคนที่เป็น LGBT เป็นผู้ชายแต่รู้สึกชอบผู้ชายเขาไม่ได้ทำบาป เขาจะทำบาปก็ต่อเมื่อ เขาไปมีพฤติกรรม นะเขาไปมีกิจกรรมนะมีเพศสัมพันธ์ ทำไมถึงบาปล่ะก็เพราะเพศสัมพันธ์ที่เขาทำกับผู้ชายมันไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ ของเป้าหมายของการมีเพศสัมพันธ์ที่พระเจ้าสร้าง ไม่ใช่เพราะว่า เราเจอคนที่เป็น LGBT แล้วเขาก็เป็นบาปเลยไอ้พวกนี้มึงต้องตายแน่ๆไม่ใช่ เลยแต่จะตายแน่ๆถ้าเกิดว่าคุณ ไปทำผิด นะซึ่งก็เหมือนกับผู้ชายคนหนึ่ง ยังไม่แต่งงานหรือแต่งงานแล้วแล้วไปเที่ยวโสเภณี มันก็บาปเท่ากับผู้ชายคนหนึ่งที่ไปนอนกับผู้ชาย ก็มันผิดจุดประสงค์ของเพศสัมพันธ์ ใช่ไหมครับแต่ทำไมน้ำหนักการลงโทษมันแตกต่างกันขนาดนี้เรารู้ว่าคนคนหนึ่งมีภรรยาน้อยนะก็คือภรรยาเยอะแต่เรารู้สึกว่าคุยกับเขาสนิทใจกว่าคนที่เป็น LGBT ซะอีกเป็นเพราะอะไร นะคนที่เรารู้ว่าคนนี้ไปเที่ยวอาบอบนวดไปเที่ยวโสเภณี แต่เรารู้สึกคุยกับเขาสนิทใจมากกว่าคนที่เป็น LGBT ที่บางทีเขาไม่เคยทำผิดอะไรพวกนี้ด้วยซ้ำไป นี่มันเป็นอคติที่มันเกิดขึ้นนะครับอันนี้มันเป็นเรื่อง respect เขานะครับ และก็เรื่องเพศจริงๆแล้วในที่สุดนะครับอันนี้สำคัญเลยนะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่สุดในชีวิตนะหลังจากที่เราตายไปแล้วทุกคนก็เป็นพี่น้องกันหมด ในโลกนี้เรามีผู้หญิงผู้ชายเรามีอะไรมีความแตกต่างมีอะไรนะแล้วก็มีเรื่องเซ็กมีเรื่องแต่ตายไปแล้ว มันไม่มีแล้ว นะแต่ว่าอยู่ในโลกนี้มันมีนะคนนี้จะเป็นภรรยาของใครนะครับ